กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กับเกม Samurai Master วันนี้ผมจะมาอัพตำราหยินหยางให้องค์แมวสีส้มของเราเลยนะจ๊ะ น่าจะมาอัพให้ตัวนี้ ชื่อสุซาโนะโอะใช่ไหมน่าจะใช่เดี๋ยวไปดูกัน สุซาโนะโอะสุซาโนะโอะอยู่ไหนวะนี่ไงสุซาโนะโอะ ตัวนี้สุซาโนะโอะกับตัวไดเทนงู มา มีอยู่ 640,000 นะวิญญาณผีน้อยมาก มาอัพแค่ช่องแรกก่อน 1 2 3 พอไหมวะเนี่ยน่าจะได้แค่ตัวเดียว อีกตัวน่าจะไม่เต็ม 1 2 3 1 2 3ถ้าขาดเหลือนิดหน่อยเดี๋ยวไปหาเอา1 2อ้าวกดดิ2 3โอเค แล้วก็อีกช่องหนึ่ง 1 2 3 200,000แล้วไม่น่าพออ่ะ1 2 3พอไหม เหลือ68,000พอดิ เฮ้ยพอดีเป๊ะเลย นี่ ค่อยๆไล่อัพไปทีละขั้นเพราะว่าตอนนี้ก็ตัวนี้เต็มแล้วแล้วต่อไปก็เหลือช่องที่2เดี๋ยวดาวองค์เมียวอัพได้ไหมเหรียญเราพอไหม เดี๋ยวผมขอดูดิมันต้องอัพเลเวลองค์เมียวด้วยถึงมันจะอัพดาวได้ อัพดาวเลเวล20เลเวล20ได้อยู่ อัพดาวไป เดี๋ยวพอรอบหน้าพอเราจะอัพเราก็ค่อยไล่รับอัพดาวไปทีละตัวละตัว เดี๋ยวดูดิมันเปิดช่องครบหมดยังตำราหยินหยางไม่ได้เปิดช่องโอ้ยไม่ได้เปิดช่องครบ ขึ้น2ดาวอันนี้อัพได้ไอ้ตัวนี้อัพได้ไอ้นี่อัพได้โอเค เดี๋ยวอัพดาวตัวนี้ให้เป็น2ดาวเท่ากัน2ดาวอยู่ไหนวะทามาโมะนี่ไงทามาโมะ อัพดาวเลเวล20โอ้โห อัพไปเมื่อก่อนมันก็5ดาวแหละแต่พอมาเปลี่ยนมาใช้องค์เมียวแดงถอดออกไง แต่ก็ไม่เป็นไรค่อยไล่อัพได้ ไปหาวิญญาณผีดีกว่ายังไม่ได้ลงดัน กำจัดปีศาจ เราจะหาช่องที่มันว่างๆอ่ะจะไม่ไปตีคนอื่น นี่เจอละ แต่รายงานเมื่อวานมีคนมาตีผมนะผมจำได้ กดอัพไป อัพไป ได้มา80,000 เดี๋ยวดองใหม่อาทิตย์หน้าค่อยอัพ นี่ไหมเนี่ยไม่มีแล้ว เอาเลยอันนี้ลงมาเลย กิว อันนี้ตีได้ แอร์เพิ่งเปิดร้อน กดข้ามไม่ได้ด้วย เราตีไงพลังมันห่างกันเยอะยังไงเราก็ชนะแน่นอน ชอบของหุ่นยนต์แม่งเท่แฟชั่นนะ เนี่ยไอตัวเนี้ยตัวของเขานะไม่ของเรา พันธมิตร skin มันไม่ค่อยเท่อะ พวกโอดะทาเคดะนี่โคตรเท่ skin อะ ตีไป ตีไป โดนอีกแล้วดีมีหลบหลีก ทุบหัวไป ไม่ฮิวยับเลย เคนชิน โอ้โหเลข9ตองเมื่อกี้เป็นไง99999เลย โอเมียวตีโคตรแรง จบละ โอเค โอเคโอเค แร่ขุดเร็ว ไปแล้ววันนี้ก็ได้เพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ